いらっしゃい。おや、君か。よく来たね。
เออเมื่อเมื่อกี้เออเห็นเห็นตัวละคร หนึ่งตัวไหม ก็จะเป็นออยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็ collab กับสลามนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอประประเด็นประเด็นนี่คือข้องใจคือสามดาวใช่ไหม เมื่อกี้หกสิบเปอร์ตาไม่ฝาดนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เราเดี๋ยวเราดูก็เป็น Nameless Story นะครับเนาะก็เป็น เพลงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บ อ่าโอเคนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวก็ตามตามนี้แหละนะ ก็ตามที่ทุกคนเห็นอ่ะเออ ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ห้าจุดเก้า ห้าจุดเก้าศูนย์ นะครับ ก็ collab กับสลามนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแล้วกันนะครับ แต่ผมข้องใจเมื่อกี้กับอ่าตัวละครสามดาวนะครับ มันคือตัวออยนะครับตัวออยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออ่าอนุญาตไปกดไลค์เพื่อนแล้วก็ไปเล่นหมวกเครื่องบินแป๊บนึงนะครับนะเดี๋ยวผมมานะแป๊บนึง โอเคโอเคโอเคมามามาเดี๋ยวก็ เออผมตอนนี้เดี๋ยวเล่นโหมดเครื่องบินเสร็จละเดี๋ยวเข้าไป เอออันนั้นอันนั้นมีอยู่นะ มีอยู่ตัวเมื่อกี้มีอยู่นะ โอเค ก็ผมเล่นบนเครื่องบินนะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูของแรกก่อนอันดับแรกนะจะแรกก็ก็จะไม่เปิดใหม่ละนะครับ อันนี้คืออะไรนะครับเผื่อคนไม่รู้สุ่มกาชาสามหมื่นเพชรนะครับเนาะเกลือเหี้ยๆเลยนะครับเรียกสั้นนะครับ แล้วนำมาแลก มาแลกตัวนี้นะครับเนาะได้หนึ่งตัวนะครับ การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะโอเค อันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้คือของแรกนะครับ อย่างที่เรารู้ไปนะครับ ตัวเกมเขาแจกอ่าน้องออยนะครับเออหรือออยเออผมจะเรียกมันออยละกันนะครับ ก็เป็นตัว skill หกสิบนะครับสามดาวนะครับ ผมเล่น D โฟร์ ดี เจ มาสามปีนะครับ ผมเพิ่งเจอมัน เพิ่งเพิ่งเจอตัวละครเนี้ยเป็นปีแรกเลยนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะให้ skill หกสิบนะครับมานะครับ ส่วนของแรกอันนี้นะครับ น่าจะลำโพงนะครับ ผมแนะนำนะครับ ก็ใครอยากเก็บก็เก็บนะครับ ผมเอาแม่งหมดแหละ ผมไม่สนโลกใครนะ ก็ทำนี้เอาหมดแล้ว collab สลามนะครับ ตึงๆเลยนะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกาชาละกันนะครับ ว่ามันมีอะไรสุดยอดหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวผมสุ่มมูนินะครับ ตัวเกลือๆท่อนตีนนี้นะ ก็โอเค ก็ไม่ออกหรอกนะครับ เบิร์ดดีนะ ตัวผมดีกว่ามูนิตัวนี้เป็นร้อยเท่านะครับ ก็เป็น collab กับอาเอโรมังงะนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูสลามนะครับไปจัดไปตัวแรกนะครับโนอานะ ตัวที่สองจะเป็นอิบุกินะ และตัวสุดท้ายจะเป็นมิยูนะครับนะ ผมบอกเลยนะเวนนี้ใครหาได้หาเลยนะ ตัวเก่งนะครับนะรอบนี้ collab นะ status ก็ over แน่นอนไม่ต้องห่วงนะน่าจะสัก สี่หมื่นแปดขึ้นไปนะครับ ถึงห้าหมื่นนะครับ ธรรมดาเริ่มต้นนะครับนะ ธรรมดาเนาะโอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูอ่า unit ละกันนะครับผมก็ก่อนหน้านี้ก่อนเล่นบนเครื่องบิน ผมก็ ไปจัด unit มานะครับเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูผมไปอัพออยแล้วก็รับมานะครับออยนะครับ เป็นตัวแรกนะครับที่ผมเล่นเกมนี้มาผมบอกได้คำเดียวว่ามันเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อก่อนนะครับเนาะจะเป็น ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ตอนนี้ตัวเกมเขาแจกอ่าเป็นออย skill หกสิบนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ โอ พี เลยก็ว่าได้นะครับเนาะสำหรับผมคิดว่านะครับ มันเป็นตัวที่ โอ พี เลยนะครับ ตัวหนึ่งนะครับเนาะก็ skill หกสิบนะครับ อย่าลืมอัพด้วยนะครับทุกคนเนาะก็จะเป็น สาม ดาวตัวแรกภายในเกม D โฟร์ ดี เจ นะครับ ที่แจก skill หกสิบนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นมานะครับนะโอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตัวละครเขาแนะนำอะไรนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นโนอานะ ตัวที่สองจะเป็นอิบุกินะครับ ตัวที่สามจะเป็นมิยู แล้วตัวสุดท้ายจะเป็นออยนะครับผมโอเค เราอยากรู้อะไรก็ตามนี้นะครับ ใส่ตัวละครที่เขาแนะนำนะครับ ส่วนค่า stat นะครับโนอาจะเป็นรูปไฟนะครับเอ้ยเป็นรูปเป็นรูปเขี้ยวนะครับ ส่วนอีบูจะเป็นรองเท้านะมิยูจะเป็นไอสีสีเขียวนะครับอ่าแต่ผมไม่มีนะครับ ผมจะจัดแบบนี้นะครับ จะเป็นออยเราก็จะเป็น อันนี้จะเป็นอีบุกินะครับ เป็นอีบุกิแปดสิบนะครับ แล้วก็โนอาเป็นสามสิบนะครับโอโนอาผมโคตรกากอ่ะแล้วก็จะเป็นมิยูตัวกระจอกเนี่ยนะครับ ประมาณ status หนึ่งปีนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยอีเวนต์กันเลยนะครับ ไปดูนะครับว่ามีอะไรเจ๋งๆไหม โอเคครับ เดี๋ยวก็ก่อนไปนะ เดี๋ยวผมพาไปดูอัน special นะครับนะ ก็มีเพชรแจกนะครับอย่างที่ทุกคนรู้นะครับเนาะ วันแรกนะครับ ก็ประมาณเจ็ดวันนะครับเจ็ดร้อยนะครับ รวมกับ อ่าทำครบเจ็ด เจ็ดครั้งก็ประมาณพันหนึ่งนะครับ อันนี้มีตาแจกนะครับเนาะก็จะเป็น อะไรก็ไม่รู้นะครับเนาะมันให้เราไปเล่นนะครับ อะไรก็ไม่รู้เต็มเลยนะครับเนาะแจกเต็มเลยนะครับเอาเอาเป็นว่าเป็นเล่นละกันนะครับ มี ภารกิจ step นะครับ แล้วมีออยแจกนะครับ เหมือนเดิมเลย ก็ผมแนะนำให้ทำนะครับนะ ตัวเก่งนะครับ เราต้องทำนะ skill หกสิบนะครับ ของฟรีนะครับ ทุกคน เนาะอย่าลืมทำด้วยล่ะผมก็จะทำนะครับตามนี้แหละ ออยด้วยของฟรีนะครับ ออยผมกากนะครับ ต้องต้องพูดก่อนนะ ผมจะพูดอ่าเดี๋ยวผมให้ดู unit นะครับ เดี๋ยวรอนโดนะครับ เดี๋ยวใครจะหาว่า ผมโมนะครับ รอนโดผมโคตรไก่เลยนะครับ ทีมโอเค เดี๋ยวเข้าไปดูอีเวนต์กันเลย โอเค ทุกคนเราเข้ามาอยู่ในหน้าอีเวนต์แล้วนะครับ ก็อีเวนต์หมดวันที่เก้านะครับเนาะเก้าเดือนมีนานะครับลุยเลยครับผม เออเดี๋ยวก็โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเข้าไปนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละเดี๋ยวก็แป๊บนึงนะผมเห็นอะไรข้างนอกแป๊บโอเค ทุกคนนะ เดี๋ยวก็ผมออกมาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็มาดูว่าเขาแจกอะไรนะครับ ก็มีออยด้วยโอ้ มันมันแจกออยที่จังวะ ก็เดี๋ยวผมไม่รู้นะครับเขาทำอะไรนะครับโคเต็งว่าสิ่งนี้ไม่ใช่นะ อ๋อใช้ประมาณนี้นะครับ โอเค โอเค อันนี้เป็นโหมดนี่เนาะก็ดูได้นะมีตัวแจกนะครับ ผมไม่รู้จะทำมันตันได้หรือเปล่านะครับ โอเคเมื่อกี้ผมเข้าเวนไปแล้วใช่ไหม ก็ทุกคนเห็นแล้วนะครับ เพชรก็ทำไมเพชรมันให้น้อยเกิน อ๋อผมลืมไปนะครับ อยู่ในหน้า login เนาะอีไอทำเฟซอะ โอเค ก็มาอยู่ในหน้าของแจกนะครับ เป็นพื้นนะครับ ก็เป็นพื้นอัปเกรดนะ ค่อนข้างสวยเลยนะ โอเค เดี๋ยว โอ้ซ้ำโอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปดู แป๊บหนึ่งนะครับ ว่าตัวเกมเขามีออยแจกไหมนะ ก็มีอยู่เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยทุกอย่างนะครับ มีออยนะครับแสนหกนะครับ ก็เขาน่าจะแจกครบแล้วนะครับ ให้เราไปเล่นนะ ก็เว้นนี้ผมไม่มีเพชรนะครับ ใครอยากได้สับอะไรก็อย่าลืมเอาไปเลยนะครับ อันดับเนาะต่างๆนะครับ อยู่ใน top หมื่นก็พอแล้วนะ อันนี้เป็นห้องนะครับ เป็นประตูนะครับ น่าจะมีสักสี่ประตูนะ อ๋อ อันนี้เป็นสายฟ้าแน่นอนนะครับนะตึงๆนะครับผม โอเคนะครับ ก็มันมีอาโตมี่แจกด้วยนะครับ แจกฟรีนะครับ เพชรเวนนี้ผมไม่รู้นะครับ ว่ารับได้เท่าไหร่นะ โอเค คุณชอบนี้ก็ลืมกดไลค์ผมด้วยล่ะการมาเป็นคลิปไลค์ก็ลืมไลค์ช่องนะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ น่าจะรีวิวเวนไม่ตกหล่นนะ